หวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะแอดมาตามในรอบที่2นะคะวันนี้นะคะคิวตัดผมเซียน ยาวๆนะคะลงสานะจักน้อยเด้อนะคะมาช้าดีกว่าไม่มานะคะแนวทางหวยลาวเซียนใบ้วันนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะคะ เด่นวิ่งนะคะบนล่างแล้วก็ชุดเน้นไปที่ชุด4ตัวนะคะ ราคาแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะ ลงสาเนี่ยจักหน่อยนะคะงวดนี้เซียน ตัดผมนะคะตามเสาร์เนี่ยบ่ค่อยว่างเพิ่นบ่ค่อยว่างเนาะนะคะ คิวตัดผมยาวๆวันเสาร์โอ้วันศุกร์นะคะ ของเซียนใบ้นะคะงวดที่ผ่านมาเข้า3ตัวนะคะ เด่น9รองที่เลข1นะคะเข้า911นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ09ชุด4ตัวนะคะงวดนี้นะคะเซียนก็ให้เน้นไปที่ชุด4ตัวคือเก่านะคะ เด่นในตารางนะคะมี1 6 7 3 5 713 เซียนนะคะเบิ่นตองวดนะคะก็มี77และ11นะคะ เอา5นะคะ ทบทวนตัวเลขนะคะเด่น1นะคะรองที่เลข5นะคะ13 17นะคะ53งวดที่ผ่านมานะคะของเซียนเข่า3ตัวนะคะ3ตัว16 1551 51เนี่ยนะคะเซียนให้ไปกลับนะหนึ่งตัวนะคะ1551นะคะโอ้ก็บ่งามเลย67 คูณบนล่างกันเลยเด้อนะคะ เน้นนะคะชุด4ตัวเหมือนเดิมนะคะจับกลับไปกลับมานะคะ บ่มักที่เซียนเพิ่นจับคู่ให้ในตารางเลขท่านผู้ชมก็ มี1มี6มี7มี3มี5จับเป็นตัวเด่นนะคะได้167เนี่ยนะคะ356นะคะ163ประมาณนี้เนาะนะคะ2ตัวบนนะคะ2ตัวบน16 36 76 77เลี้ย11นะคะอาจจะมาตัวเก่านะคะเพิ่นก็ได้ให้มาไอ้เบิ้ล77เลี้ย11นะคะ แนวทางนะคะหวยลาวนะคะของเซียนใบ้นะคะวันนี้นะคะ เด่น1นะคะรองที่เลข5นะคะวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะก็ให้ เฮงๆนะคะปังๆนะคะกันต่องวดเนาะนะคะเข้าต่องวดนะคะ อันนี้ไปที่ชุด4ตัวนะคะเหมือนเดิมนะคะเซียนเพิ่นจะเอาเลขเด่น4ตัว มาประกบคู่กันนะคะก็ได้เป็นที่6715นะคะแต่เซียนให้ไปกลับ1551ด้วยนะคะก็สวัสดีค่ะก็ให้ เฮงให้ปัง